สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ ก็วันนี้ เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ปฏิบัติ ภาวนาสัก สามลมหายใจ ลมหายใจสามคู่นะคะ เพื่อเป็นพุทธบูชากันนะคะ ก็หายใจลึกๆค่ะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าให้ ใจสบายนะ หายใจออกผ่อนคลาย เริ่มเลยนะคะ สาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ก็วันนี้ อ่า ไปอ่างแก้วมาเดี๋ยวจะเอาภาพ ลงโพสต์ให้นะคะ เอาภาพวิวทิวทัศน์มาฝากเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ที่นี่กัน ก็ วันนี้ว่าจะ ดู Oracle กับเพื่อนๆนะคะ ก็ขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เพื่อนๆได้เปิดรับคำทำนายด้วยนะคะ ข้าพเจ้าขออาราธนาบุญบารมี ของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีองค์สมเด็จปฐมเป็นประธาน พระรัตนตรัย คุณอานุภาพของพระธรรม คุณอานุภาพของพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า เทพเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาล ภูมิเทวาเจ้าที่ ปู่ย่าเจ้าที่ ตายายเจ้าที่ ผู้สมเฝ้าทรัพย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครองเราและปกปักคุ้มครองเพื่อนๆ ที่เข้ามารับรับชม คลิปนี้เป็น random แล้วก็ timeless ไม่ว่าเพื่อนๆจะรับชมเวลาใด ก็ขอให้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ และถูกต้องตามความเป็นจริง ขออนุโมทนาบุญแด่ทุกท่านด้วยเทอญ โสติเตโหตุสัพพทาค่า ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ มาคุยกันหน่อยนะ <laughs> อุ้ย กระเด็นออกมา เพื่อนๆ กระเด็นออกมา ดู ความลับ ช่วงนี้มันเน้นจังเลยให้เป็นความลับ อืม ถ้าทำอะไรอยู่ เพื่อนๆกำลัง กำลังคิดจะทำอะไรที่เป็นงานสมมุติ สมมุติถ้าเป็นงานเนาะ การงานต่างๆที่จะเป็นงานออนไลน์งานอะไรก็ทำไปเลยค่ะ แล้วให้สำเร็จก่อนเนาะ ค่อยมาถูกควบคุม <laughs> จ้า ถูกควบคุมเหรอจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ในการที่เราจะทำอะไรหลายๆอย่างเนาะ เราก็ต้องมีจิตเป็นสมาธิเพื่อควบคุมตัวเราเองนั่นแหละ เรายังเพื่อนๆดูสิ เพื่อนๆ ของเมื่อวานนี้ออกมา ของเมื่อวานนี้ออกมา ระแวงก็คือให้ระมัดระวังรอบคอบ เกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องทำ ควบคุมตัวเองให้ดีนะ ควบคุมจิต ควบคุมใจ ให้สิ่งที่เราทำเป็นความลับไปก่อน ประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ ก็ค่อยคุยกับคนอื่นทีหลัง ปิ๊ง กำเนิด งานเพื่อนๆ หรือสิ่งที่เพื่อนๆคิดจะทำ คิดจะมุ่งหวัง กำเนิดเกิดใหม่แน่นอน หรือ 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 ใครที่ หรือถ้าจะตรงๆไปเลยก็ ใครที่อยากจะมีบุตร อยากจะคลอดลูก อยากจะมีทายาทก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวาอธิษฐานให้ครบพร้อมใช่เลยนะคะ ขอนะ แนะนำว่าอย่าบนบานศาลกล่าวเลย ไปขอเถอะ แล้วก็ขอแบบให้ครบพร้อมใช่เลยนะ ให้ออกมามี อี คิว สูง มีสุขภาพแข็งแรงครบ สามสิบสอง แล้วก็ใครที่อยากมีลูกก็ขอสติปัญญาทั้งทางธรรมและทางโลกเนาะ เพราะเราเพิ่ง เนี่ย เนี่ยวานเนี้ยเล่า อ่า ลูกชายไปเจอ ไปเจอเพื่อนสมัยอนุบาล สมัยอนุบาลเนี่ยคุณแม่เขาก็ไปตรวจลูกเขา ลูกเขา อี คิว สูงมากเพื่อนๆ ทุกวันนี้เป็นหมอศิริราช แล้วก็ทำโปรเจกต์ก็ชนะคนอื่นหมดเลยนะ ตอนเป็นหมอปีห้าแล้ว ทำโปรเจกต์ที่หนึ่ง ตอนนี้ได้ทุนไปต่างประเทศเนาะ ก็เป็นเรื่อง อี คิว ด้วยเนาะ เอ้ย เป็นเรื่อง ไอ คิว ก็ให้เพื่อนขอเรื่อง อี คิว ด้วยเนาะ ขอเรื่อง อี คิว ด้วย เราได้ยินแล้วเราก็เออ ดีใจแทน ภูมิใจแทนนะคะ ปิ๊ง ตายาย อืม อ๋อ เหรอ อ้อ อยู่ข้างใต้นี้พอดี ความลับ อืม สิ่งที่เพื่อนๆจะทำ ถ้า ถ้า ถ้าในมุมมอง ถ้าไม่ใช่เรื่อง เรื่องการมีบุตรจริงๆโดยตรงเนี่ย อ่า อันนี้เป็น เป็น random นะคะเพื่อนๆ อันไหนที่ ที่ตรงก็เอาไปใช้ อันไหนที่ ที่ยังก็ ก็ตามนั้นนะ ก็ใช้วิจารณญาณตามแต่สุดใจปรารถนา ถ้าสิ่งที่เพื่อนจะทำให้เก็บเป็นความลับก่อน แล้วก็ ตายายอ่ะ เจ้าที่อ่ะอยู่กับเรา ดูแลเรา ดูแลเราใน ในทุกๆเรื่อง ท่านอยู่ดูแล ไม่ต้องกังวล ดูท่านใจดีมากเลยนะ สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญให้ ตายายด้วยนะคะ ปิ๊ง สวยอ่ะ <laughs> กดกระดิ่งให้ได้ไหม <laughs> ดวงจันทร์ ไม่ว่าจะยังไงดวงจันทร์ระแวง อาจจะเรื่อง emotional หลายๆอย่าง ในช่วงนี้มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะแยะมาก มากมายเลยนะเพื่อนๆ การ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับดวงจันทร์เนี่ยนะคะ ดวงจันทร์เนี่ย ถ้า ถ้าใน ใน ในมุมมองของ ของ ในมุมมองของ ทาโร่แล้วเนี่ย ดวงจันทร์ก็คือสมดุลเนาะ ก็คือแก่นของทุกสิ่งนั่นแหละ เป็นเรื่องของญาณหยั่งรู้ สัญชาตญาณ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆ คิดว่าเพื่อนๆได้พบแสงสว่างอย่างแน่นอน สิ่งที่เพื่อนๆจะทำต่อจากนี้ไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความลับ ไม่ใช่ความ ไม่ใช่ เป็นความลับแน่นอน ออกมาเน้นย้ำอีกวันหนึ่งแล้ว อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรสำหรับเรา แต่ แต่เบื้องบนก็บอกว่าควรจะเก็บไว้ก่อน ควรจะเก็บไว้ก่อน ยังไม่ ยังไม่ปรารถนาที่จะ มุ่งหมาย เพราะว่ามันมีพลังงานที่ toxic อยู่ อยู่แล้ว ดำก็มีขาวก็มีเทาก็มี เพราะฉะนั้นน่ะ พลังงาน toxic ก็มี เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆเก็บเป็นความลับไว้ แอะ <laughs> ขออนุญาต หงายมาเลย อ่ะ อ่ะ เอาไปหนึ่ง ท่านบอกว่า เหนือความคาดหมาย ท่านบอกว่าเหนือความคาดหมายก็ว่าสิ่งที่เพื่อนๆทำแล้วจะให้กำเนิดงานชิ้นใหม่ใดๆก็ตาม หรือเพื่อนจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานการเงินเดินทางย้ายประเทศ หรือ จะได้แม้กระทั่งเพื่อนๆได้ลาภฟุกเงินจรมาก็ต้องเป็นความลับนะ เก็ตไหมคะ ไม่ทุกเรื่องอะทุกเรื่อง เพราะ เพราะขึ้นจั่วหัวมาเลย <laughs> นะ ก็คือเงียบๆอะ อยู่แบบปุยนุ่นไปก่อนแล้วกัน อยู่แบบปุยนุ่น เอาเป็นว่าเบื้องบนให้มาแบบเหนือความคาดหมาย ปิ๊ง ดีใจด้วยนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ อยู่ไหน อยู่ไหนไหน มาให้เต็มจอหน่อยเจ้าค่ะ เพื่อนอย่า อย่านั้นอย่านี้เราเลยนะ เราก็ เราก็ อ่ะ เต็มไหมคะ อ่ะ เต็มแล้วเนาะ อืม ว้าย หอมดอกมะลิจังเลย ไปอังแก้วมา แล้วก็ผ่านต้นดอกมะลิก็โฉบเลย โฉบเลย แน่ อ้าว หงายมาอีกละ รับหนึ่ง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  ปิ้ง ชโลมใจ โอ้ย ตายายมาดูแลนะ เป็นการแบบชุบชูใจ ไม่ให้ใจเย็น ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไม่มีอะไร ตายายดูแลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร คนในบ้านนะ คนในบ้าน ตายายก็ดูแลอยู่แล้ว ควบคุมให้อยู่แล้วนะ แล้วก็ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เหมือนพระจันทร์ เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ โลกแห่งความเป็นจริง โลกวิญญาณ พลังจิตจิตใต้สำนึกอย่างไร พระแม่จันทากระซิบ ขอให้ข้าได้ประโยชน์จากพลังแห่งจินตนาการ ขอให้ชีวิตลูกได้รับความสุขนะ การเพาะเมล็ดแห่งความสงบ แห่งความเข้าใจนะ ขอให้พลังจิตที่ปรากฏขึ้นมาจากจิตใต้สำนึก แม่นยำถูกต้อง แก้อาถรรพ์ อืม อ่า เอาเป็นว่าในการปฏิบัติภาวนาของเพื่อนๆนะ มัน มัน มันแก้อาถรรพ์คุณไสยใดๆได้ ถ้าเกิดมี ถ้าเกิดมี หลายๆท่าน อันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะ หลายๆท่านที่ ที่เคยสัมผัสแล้วก็รับรู้เรื่องนี้เนาะ เราเล่าได้ไหม ก็คือครั้งหนึ่งเนี่ย เคยมีพระหลวงพี่ที่เป็นพระอุปัชฌาย์ แต่ตอนนี้ท่านก็เป็นพระอาจารย์ด็อกเตอร์เนาะ ท่านก็แบบหลายๆ หลายๆท่านคงรู้แหละ ท่านไปก็ไปบุกเบิกวัดพุทธคยาที่อินเดียเหมือนกัน ท่านก็พาคนในครอบครัวเราอะค่ะ คุณสามีนี่แหละไป เอ๊ะ ท่านมากับใครอีกคนด้วยนะ ไปป่าช้ากันน่ะ แล้วก็ไปขุด แล้วก็ไปเจอด้วยนะ ที่ตรงนั้นอย่างเงี้ย ไปเจอเหมือนตุ๊กตาหุ่นน่ะ ผูกมัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มันเป็นเรื่องอาถรรพ์คุณไสยจริงๆอะเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณสามี <laughs> กลับมาเล่าแล้วเราก็เออนะ อืม อะไรจะเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆตั้งอยู่ในคุณงามความดีเนาะ อยู่ในทานศีลภาวนาปฏิบัติสมาธิภาวนาอย่างไรซะ อย่าได้กังวล เพราะว่าเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเพื่อน จะมีอะไรชโลมใจทุกอย่างสิ่งที่ทำอะเหนือความคาดหมายอยู่แล้ว แล้วเบื้องบนก็มาบอกว่าในการปฏิบัติภาวนาเพื่อนๆมันแก้เรื่องราวทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ ปิ๊ง อ้าย <laughs> เอ้ยดีใจด้วยนะคะ หลายๆท่านเลยนะที่เข้ามาคอมเมนต์นะ ท่านนะมีคู่บุญคู่บารมีอยู่ เป็น กัลยาณมิตรกัน เป็นครอบครัวเดียวกันไม่พอเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแบบ ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งอ่ะ คือไม่ได้มีเรื่องใหญ่เลยอ่ะ ครองครองคู่กันมาอย่างดาวยาวนานอ่ะ อย่าง เรียกว่าพลังงาน เพื่อนๆกับพลังงานเราก็เป็นพลังงานด้วยกันเดียวกันเนาะอืมเพื่อนๆขอบพระคุณนะคะ เปิดจิตเปิดใจเข้ามา ดีใจกับเพื่อนๆที่ได้ อ่าคู่บุญคู่บารมีที่ปฏิบัติภาวนานะเออไม่ว่าจะทำการสิ่งใด ก็เป็นคู่ที่แบบ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อันนี้เป็นปวดศีรษะอีกแล้ว ก็ช่วงนี้จะมีมานะ เนื่องจากอันนี้จะบอกเลยว่า เข้าใจแล้วว่าเป็นเรื่องของการ อ่า เป็นเรื่องของการ อะไรอ่ะ ยกระดับพลังงานค่ะเพื่อนๆนะ ตอนนี้เป็น เป็น เป็นการยกระดับพลังงานของเพื่อนเข้าสู่ เข้าสู่มิติที่ห้า มิติที่ ที่แบบ ไม่ได้เชื่อใน ใน ในตรงนี้ละ เชื่อในเรื่องโลกคู่ขนาน เชื่อในจิตใต้สำนึกนะ เชื่อในสิ่งที่ ที่ ที่เราปฏิบัติกัน ซึ่งเพื่อนในกลุ่มนี้ ปิ๊ง เลิกงามยามดี แก้อาถรรพ์ได้แล้วด้วยเนาะ แล้วก็ปวดหัวนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยนะเพื่อนๆ เพราะว่า อาจจะ มีการปฏิบัติภาวนาอากาศร้อนอบอ้าว แล้วการเน้นๆเลยก็คือในการเลื่อนระดับเนี่ยก็จะมีอยู่แล้ว การเลื่อนระดับ การปฏิบัติก็จะเป็นแบบมันก็มีบ้างมีบ้าง เพราะว่าสมองซีกซ้ายกับซีกขวาเนาะ โลจิกของพวกเราเราเราทั้งหลาย ปิ๊ง มีเสน่ห์ทางวาจา เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า โอ้ย ดีจังเลยอ่ะ สาธุสาธุขอบพระคุณนะคะ พระญาณโลกแบบเทพเทวาสถิตอยู่กับเพื่อนๆนะ ให้เสน่ห์ทางวาจาด้วย แล้วก็ เพื่อนๆ ชาวเราทั้งหลายคะ ใช้เสน่ห์ทางวาจาให้เป็นประโยชน์นะ มาทำกันเถอะ เห็นเพื่อนๆหลายคนก็ทำคลิป YouTube ค้างไว้เนาะ ตรงโทรศัพท์เครื่องหลักเราก็ค้างไว้เหมือนกันนะ มีแค่คลิปเดียว ว่าจะไปทำอยู่ ว่าจะไปทำอยู่ ทำเถอะเพื่อนๆ ทำไว้อะ TikTok ก็อยากเข้าไปอยู่นะ แต่ก็ยังแบบ คิดคิด ยังไม่รู้จะยังไง ไว้ค่อยมี เดี๋ยวก็เบื้องบนนำทาง เบื้องบนนำทาง เต็มจอหรือยังคะ จะเต็มจอแล้ว <laughs> จะเต็มจอแล้ว อ่า อีกสองใบ อีกสองใบ จะเต็มจอแล้ว <laughs> เดี๋ยวกว่าจะได้ลงเพื่อนๆอาจจะนอนหลับไปแล้ว <laughs> ปิ๊ง ถอดจิต My God เพื่อนๆ ตั้งใจปฏิบัติให้ดีนะ อืม ตั้งใจปฏิบัตินี่เห็นไหม เพื่อนๆยกระดับพลังงานน่ะ ถ้าตอนนี้จิตไอการเข้าสมาธิของเพื่อนๆ ยกระดับฌานแล้ว การนิ่งนิ่งได้เร็วมากใช่ไหม รวดเร็วจริงๆ แล้วก็ แล้วก็มันมีฝันประหลาดๆ อย่าลืมจดบันทึกนะคะ จดบันทึกฝันแล้วก็จะถึงระดับถอดจิตแล้ว ตอนนี้ถึงระดับถอดจิตแล้ว สาธุขออนุโมทนาบุญนะคะ ไม่ว่าใครจะมาในเรื่อง toxic ใดๆ ก็เพื่อนๆก็ผ่านพ้นไปด้วยดี เพราะว่า เพราะว่า มีหลายสิ่งหลายอย่าง เทพเทวาทั้งหลายปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วว่าตอนนี้เป็นฤกษ์งามยามดีของเพื่อนๆทั้งหลายนะ ที่จะทำอะไรก็ตาม มันจะเหนือความคาดหมายไปซะทุกอย่าง ดีใจกับเพื่อนๆน่ะ มีคู่บุญเนี่ย คู่บุญ คู่บุญเนี่ย ปิ๊ง สวยจังเลยเนี่ย คู่บุญ แถมยังไม่พอ มีเสน่ห์อีก โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น perfect จังเลยค่ะ perfect มากๆ อืม กล้าหาญเนาะเพื่อนๆ <laughs> ดู <laughs> ปิ๊ง อ่า เห็นไหม เพื่อนๆมาอีกแล้ว ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีแบบหนี้สิน อะไรมันทุเลาเบาบางนะ ขอให้ขอเทพเทวา ขอเชื่อแล้วจะได้รับนะ เราต้องขอแล้วเราต้องเชื่อ เราต้องเป็นมันก่อนนะ จะเป็นพลังงานของการเชื่อก่อน แล้วเพื่อนจะได้รับ เทพเทวา ให้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเพื่อนชาวเราทั้งหลายเป็น เป็นแบบผู้ที่มีจิตที่ดีอ่ะ มีจิตที่แบบงดงาม จิตบริสุทธิ์งดงาม เป็นกัลยาณมิตรที่ดีงามมากๆ เราไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยรู้จักกัน แต่เรารู้ว่าแต่ละท่าน คือไม่จำเป็นต้อง ไม่ คือไม่จำเป็นต้องเห็นกันนะนะ ผู้ที่ติดตาม ผู้ที่ไลค์ ผู้ที่คอมเมนต์ ผู้ที่ให้กำลังใจทั้งหลายอะ รู้เลยว่าท่านไม่ธรรมดากันแน่นอน ปิ๊ง ว้าว อะไรเอ่ย <laughs> ไม่มั่นใจ <laughs> แน่นอน แน่นอน รู้เลย ทำอะไรพอเราเริ่มต้นเนาะ หนึ่งดาบมาใช่ไหม เหมือนชอบมีหนึ่งดาบมาให้เริ่มต้นทำอะไรก็ตาม แล้วก็บอกว่าเบื้องบนอยู่ ต้องแบบมั่นใจ มั่นใจ บอกตัวเองว่ามั่นใจนะ มั่นใจพลังงานเราถึงจะจูนกับเบื้องบนได้ ไม่มั่นใจมัน มันพลังงานจะจูน จะจูนไม่ได้ แล้วมันก็เหมือน เหมือนแบบคำว่า ฉันรวยอย่างเงี้ย แต่ในใจแบบไม่มั่นใจ ฉันเป็นเศรษฐี แต่ในใจไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ ในใจยังมีหนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ต้องคิดอะไร ใสๆสบายๆ เบาแบบปุยนุ่น สวมกันเป็นเลย being อ่ะ สวมกันเป็นเลย แบบ อืม ขับรถจะยี่ห้ออะไรก็ช่าง แบบ อืม ฉันขับรถคันที่ฉันอยากขับอยู่อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนรู้ไหมมันมาปาฏิหาริย์จริงๆนะ หลายๆเรื่องมันมาแบบปาฏิหาริย์แบบ ปาฏิหาริย์แบบรวดเร็วฉับพลันทันใด ฉับพลันทันใดนี่ไม่ อาจจะดีดนิ้วตอนนี้ก็ได้ หรือ อาทิตย์นี้ เดือนนี้ สามเดือนนี้ หกเดือนนี้ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพื่อนๆ เชื่อเถอะ เชื่อเถอะ เชื่อ ขอเชื่อแล้วจะได้รับ มาจริงๆ มาจริงๆ มาทางไหนไม่รู้งงเหมือนกัน โอ้โอ ดีถูกใจ ตกลงมา เพื่อน <laughs> ดีถูกใจตกลงมา <laughs> จบกันไหมเนี่ย <laughs> จะจบกันไหมเนี่ย ดีถูกใจ แต่เขามีซ้อนมา ข้างใต้อ่ะ แป๊บนะคะ ข้างใต้ดีถูกใจอ่ะเพื่อน ดูนะ ดูนะ เขามีซ้อนมา ปิ้งอะไรอ่ะ ประสาน อ๋อ ไม่ว่าจะมีเรื่องราวสิ่งใดนะเพื่อนๆ ก็ ประสานรอยร้าว ในจิตใจหากมีโอกาสก็ ก็ทำนะ อันนี้คือเสื่อมถอย เสื่อมถอย ก็ให้ ระมัดระวังในการปฏิบัติภาวนาของเราอ่ะ ก็ควรจะเป็น habit เฮ้ย ดีถูกใจนี่ เนี่ยนี่ โอ้ย เมื่อกี้ดีถูกใจออกมาเนาะ ก็ ในครอบครัวอาจจะมีเรื่องอะไรต่างๆอ่ะเพื่อนๆ ก็ถ้าประสานรอยร้าวอะไรได้ก็ประสานไป ถ้ายังไม่ได้ก็ อธิษฐานจิตไปก่อนไม่เป็นไร แต่ว่าพลังงานเนี้ยเป็นพลังงานที่ อยากให้เพื่อนๆเนี่ย เหมือนคอมพีทกับ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเนาะ แล้วก็ ดีถูกใจ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยืนยันพลังงาน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ดีถูกใจ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยืนยันพลังงาน <laughs> ยืนยันพลังงาน อย่างที่บอกไปนั่นแหละ ท่านยืนยันพลังงานนะ ก็เอาเป็นว่า ก็ตอนแรกก็คือตรงกับตรงนี้แหละนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำงานอะไร มันสำเร็จ สมบูรณ์เหนือความคาดหมายอย่างแน่นอน อย่างแน่นอน ยังอยากดูอีกสักสองใบ อยู่ในจออยู่ใช่ไหมคะ ภาพเลยไหมอ่ะ อืม ปิ้งปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งปิ้งนะคะ ขออนุญาตนะคะเพื่อน เพื่อเพื่อนเพื่อนจะได้เห็นอีกสองใบนี้ โอเค มะลิหอม หอมไหมคะ หอมไหม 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 โอ้ย หอมมากเลยเพื่อนๆ ชื่นใจ ชื่นใจ ชอบใบนี้มากเลย คู่บุญ คู่บุญ แล้วก็เสน่ห์ทางวาจา อืม ดีหมดเลย ดีหมด ดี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  เยี่ยม อืม อะไร ดีงาม ดีงาม จะได้ดูไหมเนี่ย ขลัง อีกสองใบนะคะ สองใบนะคะ ขออนุญาตนะคะ ท่านจะให้อะไรกับชาวเราคะ ปิ๊ง อุ้ย เดินหน้าต่อ ที่รักทั้งหลาย ที่รักทั้งหลาย เดินหน้าต่อเลยจ้า เดินหน้าต่อเลยจ้า อย่าได้กังวลอะไรนะจ๊ะ เพราะว่าการปฏิบัติภาวนาของเพื่อนๆ มาไกลแล้วจ้า เดินหน้าต่อจ้า ถูกใจเบื้องบนนะจ๊ะ ทุกอย่างเหนือความคาดหมายไปหมดแล้ว ปฏิบัติไปเรื่อย ปฏิบัติแบบ ไม่อยากได้แล้วจะได้อะ ไม่อยากได้แล้วจะได้อะ ให้เบา ใจใสใจสบายอะ ใจดีใจสบายอะไรแบบนั้นอะ มีแต่คำว่าสบายสบาย สบายสบายอย่างนั้นนะเพื่อนๆ นะ พอ พอมันไปแบบสบายสบายแล้วแบบสมาธิมันก็จะไปเร็วแล้วก็ ปรับได้แล้ว แล้วเพื่อนๆอย่าลืมที่จะแผ่เมตตาบ่อยที่สุด บ่อยที่สุด เพราะว่าพลังงานของเพื่อนแผ่เมตตาไปได้ มิมีสิ้นสุด มิมีประมาณ เพราะเป็นพลังงานความรักแบบไร้เงื่อนไข สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเพื่อนๆ เรา เราช่วย เราช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานกัน <laughs> แม้ในตา เพื่อนๆสังเกตว่าเวลาเพื่อนๆฝันนะ ตื่นมาบางทีก็เหนื่อยอะ น่าจะไปช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงาน ปลดปล่อย ปลดปล่อยแต่ละดวงจิตไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นน่ะนะ ปิ๊ง โอ้ ด้านมืด มีอะไรคะ มีอะไร คนเราก็มีด้านมืดในจิตใจอยู่แล้ว มีทั้งด้านมืดด้านสว่าง แต่ด้านมืดก็ ก็เราก็ไปช่วยเนี่ยแหละ อย่างที่เล่าเมื่อกี้ เราไปช่วยปลดปล่อยด้านมืดให้แบบดวงจิตทั้งหลายให้เขาได้สว่าง ได้เจอ ได้เจอสิ่งที่ สิ่งที่ดีๆ ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี อุ้ย ปิ๊ง เพื่อน รับเลยค่ะ เศรษฐีทั้งหลาย เศรษฐีทั้งหลาย ท่านรู้ไม่ยอมหยุด ท่านบอกว่า ท่านเลยบอก เอาไปเลย รออยู่ใช่ไหม เศรษฐี เศรษฐีทั้งหลาย เห็นไหมคลิปเรา abundance แล้วเราก็ตั้งให้เป็นเศรษฐีทุกคลิปเลย โอ้ย สาธุ สาธุ อนุโมทนา นั่นแหละ เราไปช่วยทุกภพภูมิดวงจิตเราทั้งหลายแผ่เมตตาไปไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณแล้วท่านก็จะเทให้ไม่มีประมาณเหมือนกัน <laughs> ไม่มีประมาณทำให้ใครอยากทำอะไรนะมันเหนือความคาดหมายแล้วยิ่งคุณมีคู่บุญคู่บารมีท่านใดยังไม่มีก็จะมีมาค่ะจะเจอแน่นอนจะเป็นเพื่อนจะเป็นกัลยาณมิตรจะเป็นคนในครอบครัวก็ถือเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ ก็ <laughs> เห็นไหมล่ะบอกแล้ววันนี้ไม่ได้ดูขลังแล้วจบที่ไพ่เศรษฐี <laughs> จบที่ไพ่เศรษฐีแล้ว <laughs> ก็ <laughs> เออขออนุโมทนาบุญนะคะกับเพื่อนๆทั้งหลาย ขอให้มีความสุข สวัสดีในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อขอบพระคุณทุกๆการติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจ ส่งเสริมเราในทุกทุกด้านนะคะเราก็จะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีงามกับเพื่อนๆต่อไปค่ะ ทุกๆคำคอมเมนต์ของเพื่อนๆแม้กระทั่งสติกเกอร์ก็ทำให้เรายิ้มได้นะสาธุขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมหาเศรษฐีทั้งหลายค่ะสวัสดีค่ะ